สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาในรายการระวังภัยฉลาดซื้ออยู่กับดิฉันนริสาน้อยเขียวพร้อมทั้งคุณเมธินีขัดสารนะคะ วันนี้จะเห็นว่าเรื่องของความตื่นตระหนกตกใจของประชาชนในเรื่องของมือเท้าปากนะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ แม้ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขและผู้ที่เกี่ยวข้องจะออกมายืนยันว่าปัญหาต่างๆ น่าจะคลี่คลายได้แล้ว แล้วก็ไม่มีผลอะไรมากมายในประเทศไทย เดี๋ยวเราไปสอบถามเรื่องนี้กับทางด้านนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ นะคะ ตอนนี้หลายๆฝ่ายตื่นตระหนกนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ค่อนข้างเยอะเลยในเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ของโรคมือเท้าปากนะคะในเด็กตอนนี้มีการพูดกันว่ามีการขยายใหญ่โตไปถึงผู้ใหญ่
ครับ
ก็กลัวว่าจะเป็นกลาย
แล้วนะคะ
ครับ
พันธุ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าน
ครับก็ก็เรียนว่า
อืมค่ะ
ถ้าเผื่อว่าปีนี้ไม่มีข่าวคราวเสียชีวิตที่กัมพูชา
อืม ค่ะ
ห้าสิบ ราย หกสิบ ราย
อืม
สถานการณ์ในบ้านเราแทบจะไม่มีคนพูดถึงเลย
ค่ะ เรียกว่าเป็นเรื่องปกติเลยเหรอ
อืม
ใช่ใช่ครับ
คะ อืมแล้วทำไมพอข่าวออกมาใหญ่โตกลายเป็นว่าคนตระหนกตกใจจะมีการกลายพันธุ์กันเกิดขึ้นข่าวบอกว่า
อ๋อค่ะ
ครับ
มีการเสียชีวิตแล้วปีที่มันผ่านมาเอามาเทียบกับปีนี้เลยดีกว่านะคะปีที่แล้วนี้เป็นยังไงคะแล้วปีนี้มันเป็นยังไงมันแตกต่างกันแค่ไหนยังไง
ได้ครับ ครับ ปีความจริงโรคนี้เป็นโรคประจำถิ่นของ
ค่ะ อืม
ประเทศไทยเราแล้ว ก็พบ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ในทุกภาค ดูในจะมากจนในช่วง ของประมาณหน้าฝน
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเด็กเปิดเรียน
อืม
อืม
ก็พบอยู่ในทุกภาค แล้วก็ ถ้าไล่กันมาแล้ว ปีนี้พูดแล้วในเมืองไทยนี้
ค่ะ
ผมมองว่าเบากว่าปีที่แล้ว
อืมเบากว่า
อ๋อ
ครับเพราะว่าปีที่แล้วมีผู้เสียชีวิตหกราย
ด้วยเหรอ ค่ะ อืมแต่ปีนี้ยังเป็นศูนย์อยู่
อ๋อค่ะค่ะ
ปีนี้เป็นศูนย์อยู่ และเราก็จะพยายามให้เป็นศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
ครับ จะพยายามเป็นศูนย์
อืม
การที่เราพวกเราตื่นตัว ผมไม่อยากพูดคำว่าตระหนกนะครับ ตระหนกตกตื่น
ค่ะ
การที่พี่น้องประชาชนคนไทยตื่นตัวมากๆนั้นก็เป็นเรื่องที่ดี
อืมอืม ค่ะ
นะครับ
อืม
เป็นเรื่องที่ดีทำให้เราถ้าหากว่ามีคนไข้เกิดขึ้น ก็จะมีการดูแล เพราะว่า ผู้ปกครองก็เป็นห่วง พอรู้ว่าลูกหลานมีอาการไข้มีผื่น
ค่ะ
จะต้องรีบดูอาการแล้ว
อืม
หรือว่าพบแพทย์แล้ว ที่เราให้มาตรการไว้ตั้งแต่เริ่มต้น
อืม
ความจริงหลายสัปดาห์แล้วกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเราก็ได้เฝ้าระวัง
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยประสานไปที่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดในทุกจังหวัด
อืม
ล่วงหน้าแล้วว่าให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่อสม
อืม
มาถึงเจ้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ค่ะ
โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลจังหวัด
ค่ะ
ให้ทุกคนให้ให้ตื่นตัวดูแล เพราะว่า เราจะพยายามหนึ่งให้ป่วยน้อยที่สุด
ค่ะค่ะ
อืม
สองถ้าป่วยแล้วก็ให้มีอาการแทรกซ้อนน้อยที่สุด
ค่ะ
นะครับนี่คือเป้าหมายของเราในโรงเรียนซึ่งเป็นจุดเป้าหมายที่เราจะต้องดูในศูนย์เด็กเล็กเป็น
อืม
ค่ะ
จุดเป้าหมายที่ต้องดูเพราะว่าโรคนี้พบมากในเด็กอายุก็ประมาณ สองถึงสาม ปีอาจจะตอนต้นปีเราบอกว่าต่ำกว่าห้าปี
ค่ะ คือเด็ก
ค่ะ
นะครับ
เล็กๆเลย
เด็กเล็ก
อ๋อ
อืม
ถึงวันนี้ก็ยังมากที่เด็กเล็กอยู่นะครับเพียง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเด็กโตก็พบได้บ้างเท่านั้นเองนะครับก็ในเด็กเล็ก
อืม ค่ะ
สองถึงสาม ปีเป็นกลุ่มอายุที่พบมากที่สุด
อืม
แต่ปีนี้อาจจะมาขึ้นมาห้าปีเจ็ดปีครับก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ไม่ได้ผิด
ค่ะ อืม
จากที่เราคาดหมายเอาไว้
ไม่ใช่กลายพันธุ์ใช่ไหมคะ เพราะว่าเดิมเนี่ยเห็นที่ปีที่มันผ่านมานะคะเด็ก
ค่ะ
อืม
ของอายุที่เป็นโรคมือเท้าปากเนี่ย จะอย่างที่รัฐมนตรีบอกไป สอง ปี สาม ปี ห้า ปี ปีนี้มันขยับไปถึงเด็ก
อืม
ประถมนะคะที่ลักษณะปห้า
ครับ
ปหก รวมถึงผู้ปกครองด้วย อันนี้มันผิดแปลกไปจากเดิมๆทุกๆปีที่ผ่านมาไหมคะ
ครับ โดยโดยทางการแพทย์ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าถ้าเด็กโตที่ไม่มีภูมิคุ้มกัน
อืม ค่ะ
ก็สามารถจะเกิดอาการโรคนี้ได้
อืม
ผู้ใหญ่เดิมทีเดียวนั้นเราถึงแม้จะไม่มีอาการแต่ก็เป็นพาหะของโรคได้
ค่ะ
แต่คนที่สุขภาพร่างกายอ่อนแอหน่อย
อืม ค่ะ
อืม
หรือมีภูมิคุ้มกันน้อยก็อาจจะแสดงอาการออกมาให้เห็นนะครับก็ก็เรียนว่าโรคที่ว่ากลายพันธุ์หรือไม่
ค่ะ อืม ค่ะ
ความจริงแล้วในประเทศไทยเราก็มีเชื้ออยู่ที่เคยเกิดมาแล้วก็หลายตัว
อืม
ปีนี้เกิดมากที่สุดคือคอกซักกี้ A
ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
ซึ่ง A ก็มีหลายตัว
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ได้เคยรายงานว่าส่วนใหญ่แล้วเป็น เอ สิบหก คอกซักกี้ เอ สิบหก
อืม
ทางจุฬาก็มาบอกว่ามี เอ หก นะครับก็ก็ก็ไม่เป็นไรที่ดีเพราะว่าที่ไม่เป็นไรเพราะอะไรเพราะว่าทั้งสองตัวนี้เป็นกลุ่มที่ไม่ทำให้เกิดโรคแทรกซ้อน
ค่ะ
ค่ะ
จะไม่รุนแรงทั้งสองตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยังไม่อยากว่ากลายพันธุ์เพราะมันมีอยู่แล้ว
อ๋อ
เอ หก มันก็คือมีอยู่บ้านเรา เอ สิบหก ก็อยู่บ้านเรา
ค่ะ คือโรคนี้แหละมันมีหลายเผ่าพันธุ์ว่าอย่างนั้นนะคะ
นะฮะ ใช่ครับฮะ
เป็นเป็นร้อยเชื้อนะคะอยู่ที่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเวลาแพร่เชื้อมันแพร่แบบไม่รุนแรงใช่ไหมคะเป็นเชื้อที่เกิดขึ้นไม่รุนแรง
ครับครับ เป็นแบบชนิดไม่รุนแรง
และที่เกิดที่ประเทศเพื่อนบ้านเราล่ะคะ กัมพูชาเขารุนแรงมาก
เป็น
รุนแรงไหมเขาเป็นเชื้ออะไรคะ
จาก จากที่เราทราบจากรายงานนี่ก็จะเป็นพวกเอนโตโรไวรัสเจ็ดสิบเอ็ด
อืม
ซึ่งเอนโตโรไวรัสเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยมันก็มีทั้งแบบรุนแรงและแบบไม่รุนแรงอีกเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
อ
ค่ะ
นะครับเอนโตโรไวรัสเจ็ดสิบเอ็ดก็มี
๋อ ค่ะ
type A type B type C type D
อืม ค่ะ แล้วแต่ระดับหรือเปล่าคะ
ครับแล้ว
A A นี่ระดับรุนแรงน้อยสุดหรือ
ครับ
เปล่า
A A นี่ก็เหมือนกับเป็นเป็นกับเหมือนเป็นภาพใหญ่ของภาพใหญ่ของเอนโตโรไวรัสเจ็ดสิบเอ็ดพอ B ก็มี
ค่ะ
บี หนึ่ง บีสอง
อืม
บี สาม บี สี่ บี ห้า
อืม
C ก็มี ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า
ค่ะ
แต่ละตัวนี้ก็อาจจะความรุนแรงแตกต่างกันยกตัวอย่างเช่น
แล้วระดับ
ค่ะ
ค่ะ
กัมพูชาเนี่ยคงจะเป็นเอนโตโรไวรัสเจ็ดสิบเอ็ด type type ซี สี่
อื ม
ซึ่งพวกนี้
สีนี่รุนแรง
มัก
ระดับความ
เหรอคะ
มัก
รุนแรงเป็นยังไงคะ
มักจะมีโรคแทรกซ้อนเข้ามาได้
อ๋อ
อืม
โรคแทรกซ้อนของโรค มือเท้าปากจะอยู่ที่สามอวัยวะ
ค่ะ อืมค่ะ
หนึ่งไปที่สมอง
อืม
ค่ะ
สองมาที่ปอด
ค่ะ
สามไปที่กล้ามเนื้อหัวใจ
ค่ะ
อืม
ไปที่สมองส่วนใหญ่จะอยู่ที่บริเวณ ตัวสมองก้านสมอง
อืม
ซึ่งมาควบคุมอะไรก็ควบคุม คือพวกนี้จะมีระบบมาควบคุมเกี่ยวกับระบบการหายใจ
อืม
ควบคุมมาเกี่ยวกับระบบกับการเต้นของหัวใจ
ค่ะ
นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วพอสมองก็เกิดสมองบวมพอสมองบวมคนไข้ก็ปวดศีรษะ
อืม อื
นะ
อ๋อ
ม
ครับอาการมันจะไล่มาเป็นเป็นเหตุเป็นผลของมันอยู่พอสมองบวมปวดศีรษะ
ค่ะ อืม
บวมมากชักกระตุก
ค่ะ
นะมันจะเป็นลักษณะเช่นนี้
อ๋อมันจะเข้าไปทำลายสมองก่อนแล้วคะแล้วค่อยมาทำลายปอดแล้วคะเชื้อตัวนี้
ครับ มันไม่ถ้าไม่ใช่ทำลายแต่ว่ามันมีผลทำให้สมองบวม
อืม อืม
พอสมองบวมก็มี มีอาการปวดศีรษะ
อืม
ค่ะ
บวมมากก็ซึมซึมมากก็ชักนะครับมันจะเป็นขั้นตอนของมันเป็นเช่นนี้อยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
ขณะเดียวกัน ก็ที่ปอดก็จะเป็นอะไรปอดก็จะเป็นปอดอักเสบ
อืม
อาจจะมีน้ำในปอดเยื่อ
เยอะ อืม
ช่องเยื่อหุ้มปอด
อืม
ค่ะ
ก็พอเป็นแบบนี้ก็หายใจหอบ
อืม
ค่ะ
ไอนะครับมันมันจะมีอาการ
ค่ะ
คือตามทางการแพทย์เนี่ยเราจะมองออกว่าถ้าไปปอดจะเกิดอะไร
อืมอืม
ทำไมจึงเกิดแบบนั้น
ค่ะ
นะฮะเพราะไปหัวใจไปอะไรก็ไปที่กล้ามเนื้อหัวใจ
อืม ค่ะค่ะ
อืม
กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็หัวใจจะเต้นไม่เต็มที่ก็เลยต้องเต้นเร็วเพื่อเป็นการปรับตัวของหัวใจเพราะฉะนั้น